เขาได้มอไซค์วะ กูก็ได้มอไซค์
แน่ใจนะว่าได้อะ
ได้ได้ได้ถนนดินมีหน้าที่ถนนดิน
เออ
กูก็มี
มาไม่ถึงอยู่
ไม่มีรถดีแล้ว
กู
แล้วถนนดินอ่ะ
ว่ะโบ
กูกูก็มีมอเตอร์ไซค์ละ
เฮ้ยเขามีแค่มอไซค์เว้ย
เออเขาเด้าแล้วมึงเห็นป่ะเขาเด้าแล้วไอ้บี
เออแต่เขามีแค่มอไซค์ไง ไอ้บ้านกู ไอ้โบมึงสอยดิสัตว์
ไม่มีปืนสอย
จบ อยากได้นี่ชิบหายเลยเฮียแบบมีปืนพร้อมรถเนี่ยยังแม่กูจะไปยิงยางมอไซค์แม่งทิ้งก่อนเลยสัตว์
เฮ้ยแจนตกเขา
เออ
เฮ้ยแกตกเขาแถวไหนอ่ะถ้าอย่างเงี้ยว่าตกหนามมวยมากกว่าป่ะไม่ก็ตึกส้ม
น่าใช่น่าจะตกตรงนั้นมากกว่าเพราะมันร่อนถึงน่ะ
เราฟาร์มเพราะว่ากี่สามคนเหรอ
ต้องเป็นงั้นว่ะบีเพราะว่า เอ่อ
มีรถไม่ใช่เหรอ
อ๋อไอบีมีรถนี่หว่าไอบีพาสลัมก็ได้บี
มีรถก็ไปฟาร์มที่อื่นได้ ไหนดูวงสิโอเค ยังเรียบ
ลืมไปเลยว่าไอเฮียบีมีรถนี่หว่า
วงล่างแต่วงไม่ได้ล่างแบบน่าเกลียดนะท่านี้ ไม่ได้แบบทุเรศจนเกินไปอันนี้ยังถือว่าพอดีพอดีกินน้ำไม่เยอะมีโอกาสที่จะพีคไปจบตรงมาร์คสามเลยเนี่ยกูว่าไม่ก็จบขวาสุดไปเลยถูกปะ
เออ อันนี้คือเดย์เขาก็ล่อนเฮ้ยไม่ไม่ถึงชูมานะเดย์อ่ะ
เขาน่าจะลงไอ้นั่นเลย ไอ
ลงบนปะลงบน
อาคันทาร่า
เออลงบนไปเลยอ่ะมันมีเวลาเยอะด้วยอ่ะ
โอเคแล้ว ถ้างั้นเราน่าไปชูมาก่อนนะ ฟาร์มสักเซตหนึ่งประมาณสองจุดสี่ ประมาณสองจุดสี่เตรียมพร้อมออกเลยเราจะไปชุมมากัน
เว้ย
เฮ้ย
สองจุดสี่คือขึ้นรถด้วยเนี่ยตอนนี้คือขึ้นรถได้แล้วนะถ้าจะให้ดีอ่ะ เราจะไปเริ่มจากชุมมากันมีคูณสี่เดี๋ยวไว้ให้อันหนึ่ง
รถ
เออโอ้ไม่มีหมวก
ใช่กูก็หาหมวกอยู่
ไปเพราะงั้นกูไปกับพี่กีแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะเป็ดเพราะว่าเพื่อน
เอ้า แจนตายเลยนะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
พี่มา
เออมาแล้ว
มารับผมเลย
หลุดหลุดมั้งกันอ่ะ แต่สองจุดสี่แล้ว
เออ
อ่ะ
เราจะขับ
ได้หมวกกูได้หมวกแล้ว
เราจะขับเส้นนี้นะ
ไปพี่
ครับกำลังออกไอ้เป็ดแต่ไอ้แจนอะเหมือนมันมาลงบ้านนี้เว้ยมาสี่
ว่า
เหมือนนะตอนต้นต้นเกมพี่เห็นร่มมันตัดแล้วก็ตกไปอะพี่ไม่ชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่รอดูอะในเกม
อ๋อเออ
ถ้าใช่อะเราต้องระวังเกมหน้า
บ้านไหน
บ้านเนี่ยมาสี่พี่ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่เห็นร่มตกอยู่ตรงเขา
บ้านผมอะนะ
พี่เลยไม่ชัวร์เดี๋ยวรอดูเกมหน้า
ระวังชัปเปอร์ด้วยเป็ด
เออ
เป็นมอเตอร์ไซค์นะเอ้ยโหเป็นพี่เนาะ
เออกูเอาบักกี้ก่อน หนึ่งเกาะหนึ่งกู บางบาง
กูหนึ่งทั้งเซต
เออกูว่า
แล้วก็ยาหนึ่งอัน
นั่นแหละ
ได้เดี๋ยวเราไปชะไปฟาร์มชูชูต่อ
เออ
อย่าลืมว่ามีคนได้ข้อมูลนี้เหมือนกันนะเป็ด
เออ แต่ดูจากลายเครื่องบินแล้วคือแบบ
เร็วสุดน่าจะมีแค่พีโร่กับกับกับชาร์เปอร์แหละ
กับเราเนี่ยแหละ
ชาร์เปอร์เราพีโร่สามตี
ได้ ได้อยู่ที่ไปอ่ะตรงที่เดียวกันก่อนเอาตรงไหนก่อน
ก่อน
นี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นเขาข้างหน้ากูเนี่ย
ครับ
ไอบีดูหลังให้กูอ่ะดูทางดูทางเส้นของชาร์ปอ่ะ เฮ้ยมีมีคนเพิ่งมาเพิ่งมาเอารถไปเลยเนี่ยไม่มีหมวกเนี่ย
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ถึงละ
mark mark หนึ่งกู
โอเคเราจะยังไง
ไม่ไม่ไม่ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่อยู่โบสถ์แปลว่ามันไม่ได้อยู่โบสถ์มันไม่ได้อยู่อย่างงี้เราไปเอางั้นแทน
อ่าโอเคไอ้โบหักซ้ายมาโบหักซ้ายมาตรงนี้
เดี๋ยวโบใช่ไหม
ตามอยู่ตามอยู่
ใช่
เอ่อพี่จะไปแปะเดินซ้ายแล้วส่องบทให้
มันไปมันไปฟาร์มในชุมอยู่กูว่านี่แหละชาร์เปอร์มันไม่มีทีมอื่นหรอกที่จะมาได้อ่ะ
กูฟาร์มจุดกูนะกูอยู่เนี่ย
เออ
พี่ระวัง
อีกเนินได้อยู่อีกเนินได้อยู่
เออจอดถนนกินดูก่อนก็ได้
อ่ารู้เรื่องรู้เรื่องพี่จะจอดเนินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนินหน้าเนี่ย ประตูไม่เปิดเลยเพื่อนฝั่งเรานะแต่เราเรา
เข้าไปชนบ้านแรกแรกก่อนเข้าไปชนบ้านแรกก่อนพี่แบบมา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 เฮ้ยออกตัวดิ
อ่าได้ได้ได้ เป็นไปนะน้อง
เออไวมากเป็ดลองด้วย
โอ้ที่กับพี่ให้เป็ดครับ
ได้ได้ได้ที่มาแรกเลยพี่
เหมือนเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีถ้ามีมันต้องมันน่าจะออกมายิงผมละ
โอเคน้อง
บีฟาร์มนานป่ะบี
กูเหรออีกสักประมาณสามสิบวิเพื่อน
เราเข้าไปเอาข้างในได้ มึงกับกูอะ
แต่จะให้แวะฟาร์มหรือเข้าต่อเลยน้อง
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนสองคนได้ฟาร์มก่อน
ผมต้องการเซตสองต่อสองพี่กิน
เอาเดี๋ยวพี่ช่วยดู
ใช่กูก็ต้องการเซตสองแต่คือแบบมันลำบากมากเลยว่ะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูกำลังไป
ไม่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 ได้ไม่ได้ก็ต้องไม่ได้เว้ยเพื่อน
ไม่ต้องเออไม่ได้ก็ต้องไม่ได้แต่กำลังไปกำลังไปกำลังไปเอารถ
ตรงกูตรงกูมีรถลอยให้เปลี่ยน
กูเติมน้ำมันไอ้นี่ไปแล้ว buggy ไปแล้ว
แล้วต่อใครไม่มีไหม
เอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกูมีแม็กดำเหลือให้ท้ายสี่เหลือให้กิฟแท่งเหลือให้กูต้องเล่น เอ เค ตอนเนี้ย
เอาเอาเอาทุกอย่างที่พูดอะ
เอ็มสี่เหลือบนบ้านพี่กิน
แล้วต่อเอาไหมเอา เอ็มซีเอา
กำลังมาเป็ด
เงียบ
ให้มอไซค์มา อ๋อ เอ็ม บี มา
มีคนมากูแล้ว แต่แต่ไม่ได้ชนตรงกูนะ
อ่าโอเค พี่เอา เอ็ม โฟร์ เสร็จเดี๋ยวพี่ไปเลย
สอง
อยู่ไหนเป็ด
ห้องไหน
มันอยู่แบบซ้ายกูตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงเขาเนี้ยเขาหน้ากูเนี่ย
เราไปช่วยเป็ด
กูเราไปหามึงเหมือนกัน
เอานะเอาแม่งเลยนะ
buggy เลยกูไปละ
เราไปขึ้นรถนะ
เฮ้ย buggy จอดตรงนี้ เดี๋ยวก่อน ไปแล้ว buggy ไปแล้ว
เปลี่ยนละร้อย
เออ อ๋อมันมันน่าจะเข้าไปเอาตรงเนี้ย มันน่าจะได้ละ
เอ
อ้าวกูเห็นรถแล้วรถถึงบ้านนั้นแล้ว แต่เมื่อกี้ก็ไปอีกมีมอเตอร์ไซค์อยู่กลางทาง
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนต่อต่อก่อน
โอเคครับพี่ขาดกิฟต์ตอนนี้กิฟต์ ไอ เอ็ม ซี
พี่ขาดแค่ scope เล็กไง คือเอาจริงๆพี่ก็ขาดประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมว่าตอนเนี้ย
โพโลโพโลได้ก่อนไหม
ตอนนี้เราต้องจนแล้ว
อ่าแต่จนก็ไปได้ครับตอนนี้
เออ ให้ได้ตรงนี้เป็ด
เออ
เป็ดเป็ด
ให้อู่รถ
เจอ่ะจะมามาลายล่างนะเผื่อมาทางเรานะ
ว่า เนี่ยไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรง
อาจจะมาช้า
mark หนึ่งกูอะ เราสามารถขึ้นไปเพื่อส่องอย่างนี้ได้นะเว้ย
เอออ่ะกูเอาของมาให้มึงเป็ดมีหมวกสองเหลือปะ
ไม่มี
กูหามัน
ใครเอาเพิ่มแม็กใครใครเอาเพิ่มแม็กเปล่า
ไม่เอาครับ
อ้าว กูเอาเก้าสอง
ไปก่อนเลยที่กูสั่งเนี่ยได้ยินเปล่า
อ่ะมา
เอาโอเคงั้นขึ้นเขาเลยบีปะ
ไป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 
เอามันโบร
อย่ารออย่ารอ
พร้อมกันพร้อมกันไหม
กลับไปเอารถ
กันหน่อย
ขึ้น
มอไซค์
พร้อมไป
เขาแทงบ้านก่อนได้ปะวะหรือว่าจะไปมาร์คหนึ่งเลย
มอไซค์กูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
พี่มองว่าทะลุขึ้นไปตรงกลางเขา mark สี่ก่อนแล้วค่อยลงมาซ้ายก็ได้นะตรงนั้นจะไม่เสี่ยงเกินไปอ่ะมา
ไม่มอไซค์เป็ดอยู่ไหนไม่รู้ ขึ้นไปตรงมาสี่ครับ
ได้ได้
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ขึ้นไปทะลุบ้าน
ผ่านบ้านไปบีบีเราก่อนบีมึงไวมึงมึงคนเดียวเลยมอไซค์อ่ะ
ใช่ใช่บีเป็นมอเตอร์ไซค์ใจเย็นเนาะ
กูอยากเข้าบ้านไอ้เหี้ย
ระวังด้วยนะเว้ยเช็คต่ออีกทีนึง
อ่ากำลังกำลังกำลัง
แปดบิตน็อกชนกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขับตรงถนนดิน
ไม่เห็นคิวฟีดแต่นั่งอยู่ฝั่งมึงนะเป็ด
โอ้ไปกินช้าหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวตามมาพี่มาบอก ได้แล้วข้างหน้า
ผมได้บ้านแล้วนะเดี๋ยวผมเล็งเนินให้
อ่ะบีเล็งเนินไว้บีไอโบไปขึ้นกับพี่โบ
ครับพี่เล็งเนินไว้เล็งเนินไว้อยู่
ผมช้าผมช้าพี่กินผม
อ่าพี่เบาพี่เบาอยู่พี่เบาอยู่
จอดตรงม้าผมเป๊ะๆนะครับ ม้าผมจะเป็นเนินแล้วจอดก่อนแล้วก็เดินขึ้นไปเช็คเอา
เห็นละเห็นละเห็นละ
ดูขวาพวกพี่ให้อยู่นะข้างหน้าดูกันเองดูขวาให้อยู่
อ่ะเห็นละเห็นละเห็นละ
กูเราไปเติมแล้วกูเพิ่งยิงกักที่
พี่ดูขวาให้โบโบไปเช็คข้างหน้าไป
ไปไปเช็คข้างหน้าแล้วก็หาที่เข้าต่อเลย
ซ้ายเคลียร์ตรงนี้ไปส่องต่อได้ตรงตรง
หาหาเกาะเกาะสองก่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
mark สี่พี่ตรงไอ้ไปไปเข้าไอ้โบไปจุดเป็ดกัน
ดูที่ดูที่พี่ขี่ดีๆอ่ะตรงเนี้ยเราก็ไปตรง
อ่ะโบ
mark หนึ่งได้ก่อนเหมือนกัน
โอเค
คือถ้าเราได้ถ้าเราได้
บ้าน
mark หนึ่งเราสามารถเล่นแยกอยู่บนเขาที่เราอยู่ปัจจุบันได้
กำลังดูให้กำลังดูให้
บ้านไม่เห็นแล้วก็โกดังไม่เห็นเว้ย
เออ เดี๋ยวกูไปขึ้นเขา mark หนึ่งให้ก็ได้
มีคนยิงกูมาไกลมากๆพี่กินเก็บรถหน่อย
ตอนขับอยู่ใต้ตีนเรา
เฮ้ยมีคนขับอยู่ใต้ตีนกู
ตอนขับอยู่ใต้ตีนเราใช่ใช่เป็ด แต่บ้านบนเงียบเป็ดบ้านบ้านบ้านเป็ดอะเงียบ
เออ
เราขับใต้ตีนทะลุไปแล้วจะไปโกดังมั้ง
ไอ้โบรีบเอารถก่อนไหม
เออ
มาต่อยางรถโบ เร็ว
มันยิงผมแทนแล้ว
เฮ้ยมึงดูเป็ดไอ้บีมุกต่อเลยบีบีไปตาม
ข้างหลังมีคนมา
ไป
เป็ดหน่อยบี
แล้วนะ ยางแตกว่าถ้ายางแตกมีรถกระบะเปลี่ยน
ตามเป็ดหน่อย
ไม่ไม่ไม่แตกไม่แตก
ข้างล่างก็มี
กำลังไปเป็ด
ไปหามึงหมดเลยเหรอเป็ด
ไอ้นะ
ไปหามึงหมดเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยแต่แม่งเราการมุกการมุกของเราโคตรมีปัญหาเลยเหี้ย
เขา mark หนึ่งเอา เขา mark หนึ่งเอาว่างเป็ดไปเลยไหม
อ่ะเมื่อกี้
ไปเลยพี่เนี่ยขึ้นเขาไปเลย
อ่าขึ้นมาด้วยกัน
เขามาเออเขามาเหนือไม่มีคน
โอเคยังเล็งเล็งอยู่เล็งอยู่ไม่มีคนเมื่อกี้
ไม่กูแนะนำให้มึงมาติดติดกันหน่อยเพื่อนตอนนี้เราดูรวน
แล้วก็โกดังอ่ะไม่มีคนบ้านมาสองกูก็ไม่มีคนตอนแรกที่เห็นอ่ะ
ไม่แต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วเว้ย
เออ ใช่เผื่อเจอคนเผื่อติดติดกันหน่อยแล้วจอดเนินเช็คเอา
ระวังคนมาจากขอบนะแล้วแล้วสวนขึ้นมาเหมือนกันนะฝั่งนู้นอ่ะ
เข้าใจ
เออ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 
พยายามมุดติดติดกันหน่อย
แต่มันต้องขึ้นมาจากเส้นน้ำเงินกูถ้ามันจะขึ้นมา
พี่ระวังบ้านพี่เอ็ม
พี่จะไปจอดเขาหน้าโบเขาซ้ายเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง ไปจอดที่เดียวกัน
ฟังกูฟังกู วงอะไรจะเปลี่ยนละ มึงแค่เข้าไปยึดตรงนั้นใช่ไหม แล้วส่องอย่างเงี้ยทิ้งไว้ส่องอย่างเงี้ยขาดไว้
ไปส่องกูดูหลังให้ไปสโคปไปกูไม่มี
ส่องอย่างเงี้ยขาดไว้แล้วเราจะมูฟวงหน้าทั้งเงี้ย
ไปส่องหน่อยไปส่องหน่อย
กูช่วยส่อง กูช่วยส่องกูช่วยส่อง
หลังเคลียร์อยู่ตอนนี้
สามมีคน
โกดังมีคน
ตรงแยกมีคน
โหเรียบร้อยเลยเฮ็ดแม่
ตรงเขามีคน
เฮ้ยโอเค วงเราแล้วอย่างเงี้ย
เออ
มาร์คสองอะ
มาสองเอ่อส่องส่องไปแล้วมันมันมันมีเนินบังว่ะ
เป็น buggy จอดมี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 ตัวเลยมีตัวเลยตัวเดียว
โอเคโอเคโอเค
แต่โกดังไม่มีคนนะไอ้โกดังมีคนแล้ว
โกดังมีมีมีโกดังมี
ไม่ไม่วงเราตอนนี้ไม่ได้แย่
เดี๋ยวรถก่อนลอง
save รถ
ไปแบ็คหลังปะไปบล็อกหลังปะ
ไปดิไปดิไปดิ
อ่าโอเค
ข้างหน้าได้ข่าวหมดแล้วอะ
ตามนั้นตาม
โอเคโอเคโอเคข้างหน้ามีคนหมดแล้วเพื่อนบล็อกหลังได้กว่า
แล้วเดี๋ยวค่อยหาเข้าเอา
กระจาย กระจายกระจายก่อนก็ได้ด้วยให้
ไอ้
มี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 คนกลับมาเล่นบนเขาเราแล้วนะ
มันเห็นเยอะๆอะ
ไม่มึงฟังกูนะถ้าเราจะเช็คขอบอะเราตอนขึ้นเนินเนี้ยติดติดกันหน่อยต้องเป็นหน้ากระดานเพราะว่าเนินอะขึ้นไปโดนหลายทาง
บีไปบีบี เต็มแล้วก่อน
กูต้องการหาก่อสองก่อน
อ่ะโบมากับพี่ได้ปะ
ได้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 
เออเออโบมา
เนี่ยเนินเนินขึ้นแค่ข้างหลังนิดเดียวก็เห็นหมดแล้วพี่โผล่หัวนิดเดียวเจอเลย
เข้าใจแต่เราก็ต้องเผื่อไว้ถ้าเราเจอคนเราไม่พร้อมสู้นะเว้ยบอกก่อน ถ้าเรามาสองคนอย่างเงี้ย ใช้ตามองอะโบ
เฮ้ยบนหัวกูเริ่มมูฟรถแล้วอาจจะชนกู
โอเคตอนนี้หลังเคลียร์เป็ด
ชนชนชน หัวแตกตัวหนึ่งซากมาก
กูค้ำบนเขาอยู่บนเขาสร้างแล้วตัวค้ำมันเจ็บ ตัวค้ำมันเจ็บแล้วไปหนีได้ปะ
ได้ได้ได้
อ่าอ่าพี่พี่กำลังเดินมาช่วยไม่ไม่ไม่ลงไปช่วยนะ
โอเค
เฮ้ยกูว่ากูไม่ต้องหนีว่ะ มันมัน
มันไม่เอาใช่ไหม
มันไม่ได้ทิ่มกูเลยเว้ยแต่มันอยู่มันอยู่หน้าเนินเข้าใจปะ
อ่า
เข้าใจเข้าใจนะเพื่อนมันเพิ่งจะมาทิ่มอีกคันนึง
ทิ่มกับทิ่มกูนะ
แล้วก็มีคนค้ำอยู่บนเขาอีกตัวนึง หัวแตก
บน
ไม่หมายถึงทิ่มกูใช่ไหม
บนเขาสองตัว
ใช่ใช่จะไปทิ่มมึงจะไปทิ่มมึงอีก
มันลงมามันลงขับลงมาเติมอ่ะมันขับลงมาเติมอีก
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นกูต้องถอยละ
เขาเจ็บ
โอเคมันเขาเจ็บนะ
ใช่เขาเจ็บ
ขับลงมาสามคันแล้วเป็ดเหลือข้างบนหนึ่งตัว
โอ้ยเฮ้ย รถก็เสีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคงสติคงสติไว้
เฮ้ย อ่าอ่าอ่าเฮ้ยบีไปรับเป็ดถ้าไปงั้นนะ
ไม่ต้องไม่ต้องผมรอดบ้านบ้านบางหนึ่งมีคนปะไม่มีใช่ปะ
บ้านมักหนึ่ง
เงียบนะ เงียบอยู่
เงียบใต้ตีนเราเงียบใช่ใต้ตีนเราเงียบ
โอเคโอเค
โอเคงั้นพี่กับโบตัวหลังขาดไว้เอารถติดตัวไว้ด้วยโบ
อ่า
ได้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 
เออเอออ่ะ เราให้เพื่อนเล่นกันไหม
จะได้วะ
เอ้าที่เป็ดถึงกูแล้วเหรอเร็วจังวะ
แล้วก็กูหนีมา
ไปเฮ้ย พยายาม reset ตามเกมกันหน่อยไว้เกมเนี้ย
ฟังนะ ฟังทุกคนเลยนะ มีสตินิดนึงค่อยๆคิด อะไรมาก่อนอะไรสำคัญโฟกัสคำสั่งด้วยตอนนี้เราเราเริ่มช้าเริ่มรวนแล้ว ตั้งสติใหม่ reset ใหม่จริงจังกว่านี้นิดนึง คิดวิธี
ไอ้เหี้ยข่าวนั้นมันกดกูไม่พักเลยว่ะเป็ดมีโอกาสที่มันจะขึ้นมาหาเราได้นะ
ไม่ไม่เราก็อยู่เลยเราอยู่สู้เลยเราสองคนอะ
เออโอเคสู้เลยนะ
เออเราสู้เลย
เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะตะล่อมขึ้นมาใต้ตีเราได้ไงมึงมีตะขบไกลไหมกูไม่มีกูมีเวลคูณสามอยู่สามสองห้าไฮไลท์กู
มี นี่
เจาะยางพี่
ไปมามามาช่วยกันส่องหน่อยทั้งนั้นอะมาช่วยกัน
มันเล็ง
ครับ
ดูเส้นพีดีกว่าทั้งเงี้ย
โอเค
แน่มันเดินเดินอยู่เพื่อนอยู่ข้างในน่ะสองตัว
พี่ไปช่วยดูเลย
อ่ะได้พี่ไปช่วยดูให้
ข้างบนเหรอสองตัวเลยเหรอ
ไม่ข้างล่างนี้
ผมดูเองฝั่งเนี้ย
พี่เอารถไปนะโบรถอีกคันหนึ่งอยู่ซ้ายมือมึง
โอ้บ้านอะ
อ่าอ่าอ่า
โกดังมีโก
โกดังโกดังมีนะวิ่งอยู่ในโกดังเลย
เออเราต้องดูมันขาดไว้เพื่อนเผื่ออยู่ดีมันออกไปรวม
กำลังช่วยส่อง เดี๋ยวพี่ส่องบ้านนี้เป็นเมนให้ฝั่งขวา
เหมือนเพื่อนมันเล็งมาให้ว่าเราเล็งมันเลยจู่ๆมันก็หลบสังกะสี กูเห็นแน่ๆอย่างนี้นะเป็ดนี่เส้นเงินกูอย่างละหนึ่ง
ใครพะ
แล้วก็แยกมาสามไปสองตัว
ใช่ใช่
หน้าที่เดียวกัน
มักมักสามเนี่ยกักถูกต้องมีสองตัวแค่สองตัว
ไอ ไอเฮียเนี่ยตัวเดียวอะเนี่ยไอเฮีย mark หนึ่งเนี่ยเผลอๆอะ
มาหนึ่งหน้าแยกมาจากบ้านกลางวงไอ้เป็ดไอ้บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมาสามกูอะ
เออ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยสัตว์เป็นเฮียอะไรวะ โอ้ยเช็ดแม่เมาส์กูโคตร
มีใครดูหลังกูไหมเนี่ย
ดูกู
กูกูกู
เหนียวเลย
ดูอยู่
พยายามดูอยู่เพื่อนแต่ว่าเช็คสุดไม่ได้นะ
กูดูอยู่
รถขยับมานึง น่าเก็บมาใส่เป็ดแน่เลย
เช็คสุดไม่ได้อะ
บ้านกะบ้านนี้ยังไม่มีคนด้วย mark หนึ่งกูอะ
โอเค
วงเรา
โอเควงเราแล้ววงเราแล้ววงเราแล้วเราเล่นแค่นี้แหละ
วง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 
เราอยู่บนสุดแล้วรับหลังขาดไว้เลยแล้วก็ค่อยตามเกมก็ได้
เอออยู่บนสุดแล้วมาแพ็คก่อนได้ปะวะ
เดี๋ยวค่อยเราไปเล่นตรงนี้
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวลงลงเนี่ยลายเป็ดเลยสวยๆเลยแจ่มๆเลย
เออเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นตรงพวกมึงมาแพ็คตรงมาแพ็คตรงพวกกูก่อนได้เปล่า
เฮ้ยไอ้บ้านใต้ตีนกูมูฟขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวกูกลับไปช่วยโบ
โอเค
ไปไปไปเลยบี
ไอ้บ้านไหนมาสามนะบ้านเก่ามึงเหรอ
บีไปเลยบีไปแพ็คเลยใช่
มาแพ็คตรงกูก่อน
เออ
มึงเอารถกูไปเล่นได้นะเป็ด
เออ
ถ้ามึงอยากลงไปข้างล่างเหมือนเดิมอ่ะ
เป็ดน้องหรือว่าเป็ดอยากเล่นมาร์คสาม
แต่ว่าอยู่ข้างบนดีกว่าแล้วค่อยลงสี่ ว่าอยู่ข้างบนดีกว่าแล้วค่อยลงสี่มาสามปล่อยไปเถอะ
อ่ะตัดสินใจเลย โอเค ใจดู
ไอ้เป็ดมันเห็นอยู่แล้วไง
เมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้พี่จะพูดอะไร
อ๋อพี่ถามว่าจะลงไปมาร์คสามกันหรือเปล่า
ไม่ลงพี่
อ๋อยัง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 
ไม่ลงนะ
อยู่นี่หมดเลยมาสามเป็ดเห็นอยู่แล้วพี่
คือ
อ่า
ไม่ไม่
หมายถึงถ้า
ตามนั้น
ฟังพีฟังพีฟังดิ
วงหน้าเข้าเลยเดี๋ยวค่อยไปพัก
เรามีรถกี่คัน
เหลือสามพัน
จริงๆถ้าเรากัก mark หนึ่งได้เราจะไปอย่างนี้ได้เว้ย
ให้กูลงไปกลางก็ล่ะ
เดี๋ยวกูกักเอง
เอ
อ่าโอเค
มีคนอยู่บ้านล่างมากู
บ้านบ้านไม่ต้องเงินมึงอะนะ
เออ
บ้านมากูบ้านมากู
บีพี่มองว่า
ไม่งั้นไม่เหมาะกับการกักว่ะ
พี่พี่พี่มองว่าบีมาดูหลังกับพี่ดีกว่าวะหลังคนเดียว
ใช่เราดูหลังเคลียร์เลยแล้วเดี๋ยวเรา move ไปตามพีขีดเห็นปะ
ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราเล่นอย่างงี้ได้เว้ย mark หนึ่งกูอะ
เดี๋ยวกูดูเอ้ยฟังกูเดี๋ยวกูดูขึ้นชั้นสองอ่ะกูจะกูจะพอดูได้เว้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยไอบีเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ให้เพื่อนมาสองคนดูข้างหน้าเลย
แล้วแล้วแล้วมึงแล้วแล้วมึงไอ้ตรงนั้นดู
บี
กูกูไปดูในวงก่อน
ดูแถวนั้นไว้
ไม่ใช่พูดผิดโบ
แล้วกัน
ว่าไง
โบมองเส้นนี้ขาดบีกับพี่กินติดตัวติดไว้
เออ
เฮ้ยแล้วเนี่ยเราฟังกูหลังมาแล้วสามสี่ตัวหน้ากูหลังสี่เร็ว
วนขึ้นมาหาเราวนขึ้นมาหาเรายิงได้พี่กินยิงได้ยิงกลับได้
เออ
เออ
ไล่
เอามาใส่พี่กินเอามาใส่เอามาใส่ไว้เอามาใส่ไว้
หัวใจหัวใจอ่ะ
มาใส่จะตายมาใส่จะตายมันลงมันลงมันลง
มอไซค์เกือบตก มอไซค์เกือบตกเข้าหัวเข้าตัวไป
เบี่ยงเบี่ยงขวาไปเรื่อยพี่กินออกขวาไปเรื่อยแล้วก็ยิงมาเรื่อยเบี่ยงขวาไปเรื่อยให้มันอ้อมไม่ได้มันอ้อมกลับมันอ้อมกลับ
มามา มันยังอยู่นอกวงอยู่ปะ
นอกวงนอกวงเป็ดนอกวง
เอาวงเอาวง มีคนจอดขามพี่กินระวัง
หนีแล้วหนีแล้ว มอไซค์พี่
พี่กินหลังยิงพี่กินระวังเจ็บนะ
ถอยหมดแล้วถอยหมดแล้ว
ผมผมถอยมาปั๊มยานะพี่กินผม
ถอยอ่า
กูแพ็คกูแพ็คที่เดิมละ
ถอยปั๊มยา
ถอยหมดแล้ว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 
ถอยไปเลยใช่ไหมพี่สวยพี่สวยสวย
ถอยหมดแล้ว
เหมือนมันจะวนกลับเข้าไปมาน้ำเงินนะแต่มาน้ำเงินมีคนอยู่แล้วคันนึง
เฮ้ยมันคือมันคือเอฟ ดับเบิลยู สาม เอ ไอไอล่างใต้ตีนกูอะ
เอ
เอฟ ดับเบิลยู รถมันอะรถรถมันเปิดฝั่งกูหมดเลย
บีบี บีมาเร็ว
กำลังไปพี่กำลัง
จอดเดี๋ยว
เร็วเร็วกูยังไม่ยิงเลยเร็ว
ไปกำลังไป ต่อยาไม่ให้เฮียอะไรดีวะพี่
เออมาก่อนมาก่อนมาก่อน
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ต่อยางนะต่อยางก่อนเอาเรื่องจากยางก่อน
ตัวเมื่อกี้จะฆ่าได้พี่กินตัวเมื่อกี้ฆ่าได้หลังเมื่อกี้
กู
พี่กินมากินด้านล่างมากินล่างขวามือ
กูเห็นแล้ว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 กูรอมันนิ่งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยิงไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์
ขอยาหมดแล้ว ตัวไปนั้นนะ
บักกี้บักกี้จะน็อก ไอ้เหี้ยโกดังจะแม่เสือกจังวะไอ้เหี้ย
พี่พี่ดูหลังแป๊บ
ทรมานนะพี่คุณ
แล้วตรงบีพี่ดูหลังแป๊บ
มันท
โอเคหลังไม่มี
รมานเหลือเกิน
สกายยิงกูมา
โอ้ยเหงื่อมือก็ออกเยอะไปไหนเอ้ยมันตีกันแล้ว
ชาร์จบ้านบีชาร์จบ้าน
สามเอกับเอฟ ดับเบิลยู ตีกันแล้ว
อ่าอ่าชาร์จบ้านชาร์จบ้าน
รอแจมรอแจมรอเก็บคิว
ชั้นสอง
โดนไปเม็ดหนึ่งในบ้านเล็ก
ชั้นสองบ้านใหญ่ก็มีนะพี่
เห็นละหัวตาหัวตาบี ตัวหัวตาคือตัวในบ้าน
ผมจ่อยยางไปหมดแล้วอ่ะหลายคันแล้วอ่ะ วงดีดนะเราเล่นหลุมนี้ได้อยู่ป่าวะหลุม
มันเริ่ม มันเริ่มสนตัวเรา
เล่นได้เล่นได้แล้วเรา
นี้ไม่มีคนนะ
เล่นได้แล้วเราเล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ
เราจะลงไปเลยไหมล่ะลงไปเลยไหมล่ะ
เราเราเราควรลงไปก่อนนะ
ไปดิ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 
ไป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 
เออ
พี่กินพี่กิน
เอาหนึ่ง
จอดแล้วจอดในหลุมก่อนนะเว้ยแล้วค่อยกระจายขึ้นมาเก็ตเปล่า
สองตัว
ไปบี
มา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 เร็ว
มาแล้วโบ
ฟังโกพอไปปุ๊บมึงมองไปที่โกดังเลยเหมือนโกดังมันจะทำอะไรสักอย่างเว้ย
โอเคบึ้มเราบึ้มลงหลุมก่อนเคลียร์หลุมให้เสร็จแล้วก็ตาย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยกูขอกูขออยู่ก่อนได้ปะกูจะได้คิวตัวหนึ่ง
ตามนั้น
ได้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 
ได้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  มึงเช็คหลุมให้พวกกูอีกทีดิ
ระวังเนินระวังเนิน
อ่าได้ได้ได้
มีใครโผล่มาบ้างปะ
ไม่มีไม่มีมึงต้องเช็คด้วยตัวเองอีกทีนึง
โผติดปะเนี่ยโผ
อ๋อหายหนึ่งหายหนึ่ง
กูรออยู่กูรออยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่ยิงติดกูมาอีกนะ
เอ้าเฮีย
ผมมาเร็ว
กูเออกูขับชนกูขับชน
ผมเคลียร์ผมเคลียร์
หลุมเคลียร์หลุมเคลียร์หลุมเคลียร์เซตดีๆเซตดีๆมีคนเอาหมกแน่หลุมเนี้ย
โฟกัสเลย เออ
ฟังกูมีมีคนหม่งโกดัง
แต่กูดูกันเองมึงสองคนหาที่เซตรอรับคนบ่งเรา
กูกำลังกูกำลังไปหา
ตีนเปล่า
เออยินได้ยินมีมีมีเอารถมาปิดไว้อย่างงี้ได้ปะเนี่ยให้ให้เราทำเดี๋ยวพี่ทำเองเออ
ได้ยินได้ยิน พี่ทำเลยพี่ทำเลยพี่กินทำเลย กระสุนเขียวจะหมดนะ
ต้องเอารถไปบังเกอร์เออ
ฟังกูฝั่งฝั่งกูตอนนี้กำลังขึ้นรถอยู่ ได้ยินเปล่าหลัง
ได้ยินเป็ดได้ยินได้ยิน
อันนี้มันยิงเป็ดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่กินลูกเขียวเยอะป่ะพี่
มีมีแบ่งมีแบ่ง
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเออเนี่ยแหละพอละ
อ่ะหลับแล้ว
พี่มีคูณอะไรเหลือป่ะ เออเอาสิไหมผมดิ
เดี๋ยวแปด แปดแล้ว เล่นเลยเล่นเลย
สามพี่พอแล้วพี่ปืนเคาะสิบห้าสิบพอ
เฮ้ยฟังเก็บเก็บเก็บมอเตอร์ไซค์กูให้หน่อย เอามอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ไปเก็บ เราต้องรับเราต้องรับบนก่อนเพื่อนมึงเอารถที่มีอยู่อะทำเป็นบังเกอร์เล่นข้างบนหน่อย
ทำทำทำ ทำอยู่
โอเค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 พี่กีเอาเอาเอารถแจกไปเล่นกับพี่กูดูกำลังขาด
ได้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 
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปเล่นแล้วกันปล่อยโบอยู่ในหลุมคนเดียวเนาะ
เป็ด
อ่า
อ่า
รอบรอบตัวมีจุดเซ็ตรถใช่ไหม
ไม่ได้ว่ะ กูว่าลงไปเป็ดไม่ safe พี่ เล่นยากนิดนึงลงเป็ดเล่นยากนิดนึง
โอเคเฮ้ยพี่เอารถมาปิดมึงเดี๋ยปิดมึงอะถูกปะปิดตรงมึงอะ
ต้องก็ได้พี่ปล่อยก่อน
คือถ้ามีคนมาชนเราอะมันถ้ามันได้ตกได้ฟาร์มกูไปอะพวกมึงเล่นยากนะ
อ่ะพี่พี่ช่วยแพ็คอ่ะเป็ด
ไม่พี่แค่อยู่ในจุดที่โค้ชผมได้อยู่ในจุดที่โค้ชผมได้พอ
แต่เสียรถอ่ะ เออพี่อยู่อยู่ในเนินนี้แหละเนินนี้ผมอยู่นี่แหละพี่
เอาเลยโอเคยังยอมเสียรถใช่ไหมจะยอมเสียรถเลยใช่ไหม
เนี่ยเนินเนี้ยเนินเนี้ย ไม่เสียไม่เสียตรงนี้เสียยากขับขึ้นมาพอ เป็ดเล่นกับตัวเองไปก่อนนะเป็ด
รถมา รถมารถมา
รถวนมารถวนมาเป็นคนขับบนด้วยจะวนมาฆ่าเป็ดแน่เลย
เฮ้ยขับมา เย็นหน่วงจังวะตรงเนี้ย
ตรงนี้อัดอัดอึดอัดหน่อย
เฮ้ยมอไซค์มาแล้วดับเครื่องมาแล้วพี่ ฮะ ใช่นะเหมือนมอไซค์มาแล้ว กูถือเนี่ยรออยู่บี
เราต้องพร้อมเงยหน้าสู้มันเป็ด
มึงฟังกูหลังมาละโฟกัสหลังก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยบ้านกลางวงมันยิงเราอย่างเดียวเลย
ไอ้บอกมี first aid bandage ปะ
อ่านี่ first aid bandage กู drop ให้หมดเลย
เออเมื่อกี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ดับเครื่องมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้เล่นได้เว้ยมาสามกูอ่ะยังเป็นหลุมอยู่
เป็ดไม่ยอมเป็ดสามคนได้เป็ด
ไป
พี่พี่ลองก็หลังให้ หลังเป็ด
มันคือใครบุรีรัมย์
บุรีรัมย์กับชาเปอร์
ได้มาอีกตัวหนึ่ง
สวยบุรีรัมย์ชัปเปอร์
บุรีรัมย์เสียสองแล้วหมายถึงว่าตอนนี้เหลือสองตัว
ชัปชัปชัปเปอร์น็อกกูหนึ่ง
ฟังกูวงเล่นเราได้แล้วพยายามโฟกัสข้างบนไว้ไอ้ที่มันมาจอดรถเนี่ยวงมันอยู่แค่หน้าเราเองเราเดินเล่นได้เว้ย
ชาเปอร์ตายสอง เออ เออเออ
ไม่ไม่
เนี่ยมันจอดรถกู
ไม่ฟังกู
เนี่ยเสียงปืนอยู่นี่นี่
ไปแบบ
เราอาจจะชัปเปอร์เสียงหนึ่งเราอาจจะ take ได้เหมือนกันนะเฮ้ยวงเรา
เออใช่น่า
ไม่ไม่
นี่ว่ะ
เทค
แต่วงเราสวยกว่าวงเราสวยกว่าเพื่อนเล่นหน้าเนี่ย
เงียบก่อนเงียบก่อนขอใช้ความคิดแป๊บนึง
ต้องไปเล่นมันมันจะไม่โดนนี่อื่นยิงเหรอวะ
ขอใช้ความแป๊บนึงเงียบเงียบเงียบขอใช้ความคิดแป๊บนึง
จากปิด
กูว่าตรงเนี้ย mark หนึ่งกูอะ เล่นแล้วรอตับบุรีรัมย์ได้เดี๋ยวกูเล่นเอง
ไป
save ด้วย
เราสามคนโฟกัสข้างบนไว้
เออเออเข้าใจ
อย่าให้ขาดข้างบนมันต้องอาจจะต้องตีเราหรือไม่ก็วนไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง
ถามจริงๆเหอะนะน็อกแปดบินแปดบินอยู่กระดังเหมือนกันยิงน็อกหลังกระดัง
เฮ้ย เนาะ อ่ะบีเดี๋ยวพี่ไปร้านให้บี
ตรง mark บีที่บียิงน็อกไว้ตรง mark บี
อ่ะพี่เห็นแล้ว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 
บีโฟกัสข้างบนไว้กับกูเพื่อน
มันไฟมาเคลียร์เป็ด
หลุมเลี้ยงเล่นได้
บี
มันไฟมาเคลียร์ฟาง
อ่ะ โอเคโอเค
เป็ดพี่ไม่ตาได้เป็ด
อ่ะอ่ะโอเคพี่ดูให้ผมนะเพราะผมจะกลับไปดูจุดให้พี่ผมขอพี่ได้มุมผมอะ
ได้ได้ ได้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 
พี่กินพี่ต้องดูพี่ต้องดูอย่างนี้ให้ผมผมผมย้อนกลับมาดูทองบีได้
เฮ้ยนอกวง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 นอก
บีอย่าขึ้นไปดิ
กูระเบิดให้
วงนอกวงนอกวงตรงล้อตรงล้อตรงล้อนอกวง
บี บีฟังกู
ถอยลงมาเลยถอยมาเลย
กูกูเห็นบนหัวมึงหมดเลย
อึดไว้มึงฟังกู
ถอยลงมาเลย
กูต้อง
อึดไว้
ถอยลงมาเลย
ถอยลงมาปั๊มยาเพื่อน
อึดไว้
เออกูเห็นบนหัวมึงกูเห็นบนหัวมึง
อึดไว้
มึงแค่อย่าโดนระเบิดพอ
ตามองระเบิดไว้
อย่าโดนระเบิดแล้วโฟกัสฟังไว้ บนหัวเดี๋ยวยิงให้ เข้าใจใช่ไหม
อยู่ mark กูมันต้องเดิน
เข้าใจ
เข้าใจ
แล้วมันอยู่ mark กู mark สาม
พี่พี่กินดูตรงจุดผมขาดไว้ผมดูให้พี่อยู่
โอเคงั้นมึงสองคนดูให้กูนะ
เพราะมึงสองคนเล่นติดพี่กินต้องดูให้กู
มามาบอกมา
เป็ดอยู่บีรอบีบ้านเดี๋ยวบ้านขวายิงว่าเราถอยไปเล่นเดินตรงมาส้มตรงไอเป็ดเลยได้เปล่า
มาแล้วเป็ด เป็ด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะโดนแซนด์วิช
ขับขึ้นมาเขาเป็ด
โอเคโอเค
เออปล่อยมันพี่ปล่อยมันไม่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 ได้มันมันไม่ได้มองผม
เออสามตัวเลย
บีโฟกัสเราบีอย่าลงบี
นี่นี่กูต้องมาหลุมนี้บอกหลุมนี้ safe กว่า
โอเค มาชนฟางมาชนฟางพี่
โอเคเฮ้ย
ฟางเนี้ยเดี๋ยวเรามาระเบิดกัน
เฮ้ย มันมันเดือดมันเดือดอยู่มากูอยู่มากูมันเดือดอยู่มันเดือดอยู่มันแย่นะ
บีกูต้องเอารถไปเล่นตรงมึงละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยระเบิดระเบิดโถมมันทีหลังพี่เก็บระเบิดไว้
เป็ดพี่มีเนี่ยสามลูกเออ
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
พี่กับเป็ดแล้วพี่ลงมาหาเป็ดแล้ว
ไอ้เฮีย mark หนึ่งเราแค่ระเบิดมันก็ตายหมดแล้วนะ
ใช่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 
โอ้แล้วยางแตกนะเพื่อนระวัง
โอเคงั้นกูเอามอเตอร์ไซค์ไป
เออ
เป็ดมีระเบิดป่ะเป็ด
ผมมีผมมีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอปลาทีเดียวกันสามลูกเลยบีถึง
มารอ
กูไม่มีระเบิดนะ
จุดยังบี อ่ะพี่คีนเอาระเบิดให้บี
เออเออบีมาดิบี เอาระเบิดให้พี่
บนบนหัวพวกมึงคือมันออกเลยใช่ปะ
ไม่ไม่เหมือนมันไปข้างบนอะเป็ดเหมือนมันแยกมาจากข้างบนเว้ย
ไม่ได้
อ่ะ
มันเป็นตัวฉีก
ระเบิดอยู่นี่บีระเบิดอยู่นี่บี
ไม่งั้นมึงมึงมึงปาเลยสามลูกอะปาลุมปาเข้าไป
เอาไปนึงฟังก่อนพร้อมกันปาไปตรง mark สี่โบดูซ้ายให้หน่อยโบเราสามคนปาพร้อมเปล่า
แป๊บนึงพี่มันมีคนระเบิดใส่ผมแล้วข้างหลังกำลังบีบบีบ
พอมันก่อนไม่กินเดี๋ยวขอให้มันเจ็บก่อน
พร้อมเปล่า
เล็งเราอยู่
โอเค
มาไม่กินมามามาอยู่ในกองฟางมาอยู่ในกองฟางกลางเลยอันกลางเลย
คุณ เออกูเด็ดอันขวากูเด็ดอันขวา
กูดูซ้ายให้
เอาละ
หนึ่งสองสาม
กูดูซ้ายให้
ขวายิงมาขวายิงมาโหเราโดนเยอะว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังเล่นได้เรายัง
ทางมันหน่อยวะ
เรายังวนออกซ้ายขึ้นไปข้างบนได้อยู่
เล่นได้ โอเค
วงไปทางบ้านว่ะไอ้เหี้ย
วง
ยังไงก็ต้องตีแบบ mark สี่ mark หนึ่งหา kill ดีกว่าเพื่อน
เออหาคิวเฮ้ยไม่ได้ขับรถออกวะ
โอเค
มีระเบิดเหลืออีกปะ
แย่ ไม่มีมีแต่แฝดสอง
ไม่มีไม่มี เฮ้ยเอาออก
แย่บ้านเจ็บก่อนได้ปะ
เช็คก่อน
เอาออก
เช็ค
บ้านขวาขับรถเฮ้ยทำไมบ้านขวาขับรถวะ มีโอกาสที่บ้านขวาจะออกเหมือนกันนะ
ไม้ขวาออกไม้ขวาออก
เฮ้ย โอเค
ไปแทนที่มันตรงนี้มีหลอกมีร่องเล่นนี่
เออขับรถไปดิขับรถไปดิ
รถไม่มีมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวกูกำลังวิ่งไก่พี่
กูเอามอเตอร์ไซค์ไปไปไปกับพี่เป็ด
ตามตัวมาได้นะลายกูวิ่งได้เลย
ไม่ไม่ไม่ ขวาไม่มีแล้วเราปิดไอ้เฮี้ยนี่เลยเนี่ยไอ้เฮี้ยเนี่ยมึงมึงฉีกเล่นปิด
โอเคโอเค
อ่ะเข้าใจ
มันเลย
โอเคโอเค
แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตรงกูตรงกูมี
เฮ้ยไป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 ผมขึ้นมาแล้วมั้ง
กูฉีกบ้านให้
เห็นแล้วพี่
ตรงรถเก่าเราตรงรถเก่าเราตัวนึง
ยิงกูรถเก่าเรายิงกู
มองพี่
รถเก่าเราหัวแตกเดี๋ยวกูยิงเอง
อ่ะกูเจ็บหนึ่ง
ไปนะ
แปดไปแล้วอ่ะแปดแล้วยิงไปผม
ตัวทำมาเลยเออเออ
มุมกูไม่เห็นว่ะมุมกูไม่เห็นเลยกูเฮ้ยไปที่ได้ละมาหนึ่ง
ขวามือตัวนึงอยู่ตรงแท็กเตอร์
กูโดนระเบิด
ไม่ต้องรีบฟังกูไม่ต้องรีบเรามีบ้าน
ขวาอยู่แท็กเตอร์
ดึงเออบีดึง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 ไว้ดึงไว้ดึงไว้
อยู่เรามีบ้านอยู่ เราแค่ค่อยๆเล่น
ดึงไว้ดึงไว้บี
มึงถึงไว้ตัวเราครับวงเป็ดพี่ช่วยเป็ดได้เป็ดพี่เห็นตัวไกลเป็ด
เออมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยพี่เก็บคิวได้ปะ
มันแฟดมันแฟดบี
ตัวไกลน็อกเป็ดตัวไกลน็อก
มันนอนอยู่ในวงตัวนึง
น็อกใช่ปะ
โอ้โหโดนร้อนว่ะ
วิ่งได้ว่ะพี่
โอเค ฟังกูกูแฟดให้มึงได้นะเว้ย
บีบีมาบีบีมา
กูมากับมึง
โอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
เอาโอเคนะพี่กินมา
โบมากับพี่
เฮ้ยพี่ปลดได้ตัวหนึ่ง
ปัดให้
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke smoke อยู่ไหนมันอยู่นั่นแหละ
ปัดสองลูก
ผมแฟดให้หมดแล้วผมแฟดมันโดนแฟดผมมันโดนแฟดผมอยู่กองฟางตัวหนึ่ง สองหนึ่ง สองสอง
ไหวไหนมาปีมาหมดเลย
รถรถแท็กเตอร์รถแท็กเตอร์แดงรถแท็กเตอร์แดง
ข้ามชุบได้ชุบได้เอ้ยอย่าอย่าชุบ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 
เจ็บเหลือไอ้ตัวแดงว่ะ
แท็กเตอร์แดง
ตาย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 
ชบชบ
ได้ชุบได้ชุบได้
มาพี่มา
มุมกู safe มุมกู
มามา
safe ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพวกมึงรอดได้กูก็รอดมุมกู
เออ
safe อยู่
ชุบเลยบอก อ่าเมื่อกี้เดเทดอ่าหนูลินฉีกมาตรง mark สี่ตายไปตัวหนึ่งเจตอนนี้น่าจะเหลือสองคน
โอเคพี่
เก็บ option ใครเข้าวง
มึงอย่าลืมว่าเรายังเคยเราเคยตีเวนี้อยู่ ที่เราแปะบ้านได้อ่ะ
เออไปชุบไอ้บีดิเอารถไปด้วยนะเอารถไปด้วยนะเดี๋ยวผมชุบเองผมชุบเอง
รถพี่เสียแล้ว
เก็บ option
นี่ไงรถมันอ่ะ
รถไม่อยู่ตรงผมพี่
อ่าเดี๋ยวไป
กูเหลือสโมกลูกหนึ่งปลาปิดไอ้นี่ได้คอกมาได้
กูมี smoke กูมี smoke สามลูกกูมี
สวยเลยเพื่อนปาปิดเลยปาปิดเลยปาปิด
smoke สามลูก
ผมไม่มีสโมก
เลยมึงปาปิดเลยบี
เอาสโมกไปกูดรอปให้ใครดึงอยู่อ่ะ
เราจะเราจะตีบ้านปะ
กูกูกู เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีตีแน่นอน
ตีตีแปะแปะแค่คอกมาพออ่ะ
พี่ไปด้วยบอ
แต่ตอนนี้ข้างหน้าเราเล่นได้เว้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเล่นได้เล่นก่อน
เข้าใจ
บีไปบี
เอารถไปพร้อมกันนะ
บีไปบีไม่ไม่แค่วิ่งแค่วิ่งก็ถึงแล้ว
เนี่ยคือ ไอ้โบนะโบขึ้นรถมากับพี่โบแล้วขับไป
โอเคมามามาโอเคโอเค
ขับไปเป็นบังเกอร์
ขับไปจะรถปิดปิดซ้ายให้
บีบีขวากูบีขวาตรงกูตรงกูบี
เอาเรื่องเก็บก่อน
แต่พี่เห็นปะ
ไม่ตรงผมตรงผมนะตรงพี่
ตรงเป็ดตรงเป็ดตรงเป็ดโบ
ไม่เป็นไรเพื่อนตรงกูเล่นได้ตรงกูเล่นได้กูเล่นได้
อ่ะถ้าเล่นได้เล่นไปเล่นได้เล่นไปเดี๋ยวกูไก่บีเล่นเองที่เหลือ บีสมองเหลือเยอะป่ะบี
ไม่ไม่มีเหลือไม่มีเฮียแล้วกูอ่ะ
พี่พี่กินระวังระวังซ้ายยิงมาไกลพี่กินมันยิงรอบรอบพร้อมรถอยู่หลังล้อไว้
เหี้ย
ไหว
ไม่
ปั๊มย้ายเต็มก่อนนะพี่เอาตัว
โหกูหนัก
เฮ้ยเราเราอยู่ในวงเราอยู่ใน
เองก่อน
พี่กินไม่โดนอะไรพี่กินปั๊มยาเลย
วงไม่เป็นไร ฟังฟังผมพี่ถ้าพี่ตายก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นเอง
สโมกเอาพี่กินมีสโมกป่ะ
กำลังกำลังกำลังมีมีมี
โอเค
บี
รอรอ
โอเค
บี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 ยาเยอะเปล่ายาเยอะเปล่า
รอใจเย็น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  มีมีเหลือไม่ได้สอง
พี่กิน
เอาไปหนึ่งไป
ว่าว่าว่า
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอเรื่องซาแป๊บนึงยิงล้อรถให้แตกมันจะได้ยิงทะลุท้ายท้ายรถไม่ได้
แป๊บนึง
อ่ามันยิงยิงทะลุรถผม
เราเล่นวงเก้าแล้วครับเราเล่นวงเก้าแล้ว
คานมาโบคานมาตรงพี่
บีบีบีไม่เหลือสโมองใช่ปะ
ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนหมดหมดเกลี้ยงเลย
ตรงตรงตรงพี่กีน่ะโดนชนแน่
โอ้โห โอ้โห
บีบีเราเอาอันดับไว้
ไม่ ไม่โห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 
บีมึงอยู่
เป็ดเป็ดลูกเขียวเยอะไหมกูขอสักลูกดิ
เยอะเยอะเยอะบีฟังกูนะกูขอเล่นมึงเอาอันดับให้กูโอเคป่ะ
โอเค งั้นเอาบวกไปเอาคูณแปดเปล่า
มีแล้ว
พี่ผมสมองเอาจับสมองให้
มันอยู่มาร์คสี่โบหน้าพี่เลย
ดับให้แล้วดับให้แล้วเอาดับดับสมองให้แล้ว
กูจะพยายามยืนยิงบ้านให้เลยนะเป็ด
แป๊บหนึ่งนะบีททำไม
คอกม้าเป็ดคอกม้าตัวนึงมันห้าวมันห้าวจัดเลยอะ
โบ
เออแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
ว่าไงพี่
ได้
อ๋อนี่คอกม้าอยู่
เมื่อกี้มันเดินออกมาหน้าคอกม้าเว้ย
ไอ้น้องพี่หางเลย
เฮ้ยคอกม้าเอสบิว
เดี๋ยวหาอยู่หาอยู่หาอยู่ไม่
มันต้องสองแล้ว
บีบีบี บีล็อกบีล็อกล็อกกองไฟให้กูได้ปะ
ว่าไง ล็อกกองฟาง
ใช่กูอาจจะแบบตุยไปตรงแบบเนินมัน
พี่ผมไฟให้ลูกนึง
โบมาที่หลังรถคันนี้
อะเข้าใจปะ
มันออกมาหน้าบ้านซ้ายด้วยมันห้าวจัดเลยเป็ดบ้านอ่ะ
นั่นแหละกูอาจจะแบบหลอยไปตรงนี้ได้อะเห็นปะตรงรถอะ
พี่กินมีมีไฟอีกป่ะ
เออกูเห็นเนินเนินหน้า
ไม่มีมีแต่ไฟ
เป็ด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 
บ้านใช่ไหมเออ
ว่า
กูหาทำแล้วนะกู
ทำเลย
เอาคิว
เอาเลยพวกกูอยู่ในวงแล้ว
พี่กินเนี่ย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 สโมกเดี๋ยวสโมกหน้าแล้วเราเราเดินเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลังรถชุบอยู่
เป็ดกูดูให้อยู่เป็ด
เออ
หลังรถชุบอยู่โบ
หาพี่กินเห็นละ
กูลองหาโอกาสก่อนเพื่อน
รถรถ
สวย
รถพี่
เก็บคิวไปเรื่อยสองคนนั้นน่ะ
ตรงผมรอได้ผมรอได้พี่
ไม่ไม่ได้โบ
บิวไปนะบีบิวไปนะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องมาไม่ได้ไม่ต้องมา ผมยิงร้อยระเบิดเอง
ไปถึงข้างนอกก่อนนะเพื่อน
เออ
ฟ้าหลังไม่ได้ดูนะเป็ดเราอะ
โดนล้าป่ะโดนล้าหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้กลับมาที่เดิมแล้ว reset ก่อน
พี่กลับเลยพี่กลับเลย
หายตัวนึง
เบ
ว่าไง
ถ้ามันโผล่มาตรงนี้อีกบอกกูเดี๋ยวกูปาดเลย
เออ
ปีมาเยอะๆพี่กิน
พี่ช่วยอยู่โบพี่ช่วยอยู่โบพี่ช่วยอยู่พี่ช่วย
บ้านสองชั้นยาวช่วยพวกพี่อยู่ระวังปิดเหลี่ยมด้วยนะมันยิงพวกพี่อยู่
พี่เอาให้ระเบิดโบเข้าใจปะ
อ่ารอผมรออยู่ผมรออยู่กระสุนผมจะหมด
ยิงให้
เมื่อกี้มันเหยียบมันเหยียบฟางยิงกูจากหน้าต่างอันที่สองมาเป็ด
เออ
เป็ดหันหลังมาดูกูเลยดิเป็ดขอบวงกูมีปะ
ไม่มีเลยเพื่อน
โอเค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 
บีถ้าอย่างเงี้ยกูว่ากูเอามึงมาชิดกูกูได้นะเว้ย
กูว่าใช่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 
ไม่เจอตัวว่ะ ขอระวังโห
มาป่ะบี
อะไรพี่
กูกำลังไปเป็ดสถานการณ์ชุลมุน
ผมคานมาผมคานมาพี่ เห็นเป็นละ เป็นนอนอยู่หลังรถ
ตามไม่ได้พี่ ได้ปะ สีเดียว สวยพี่กิน สวยครับ
อีกตัวหนึ่งสุดท้ายอยู่รถไฟ
เป็ดเหมือนมีคนอยู่ไอ้ฟางบนคุณตี้อะเป็ด
หมดเปิดหมดเปิดหมด
เออเออ
ฟังกูนะพี่กินเอาอันดับให้มึงได้เปิมหมด
เงียบเลยเงียบเลยขอพวกกูเล่นละ
โอเคพี่กินเอาอันดับนะพี่อ่ะ
เออ
บีเราจะยึดแค่คอกมาฝั่งเรานะ
ตามนั้น
เป็ดกูรอขวาอ้อมเหมือนมีคนจะอ้อมมา
เออ เออกูก็เล่นฝั่งมึงนี่แหละกูเล่นหลังรถนะทั้งนั้นอะ
ช่วยกูได้ไหมอะ
ได้ได้เนี่ยกูจะวิ่งมาเฮ้ยกูระคันมา กูอยู่หลังรถเพื่อน เงียบนะกูจะค่อยๆฟังเสียง
อิดบนมาเว้ย
เอ็ม เอส ซี กับ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ไม่ครบ
เอเบซี่คือคนที่ฆ่ากูในบ้านนั่นแหละ
โดดเข้าไปในกองคอกมาแล้วเป็ด
โอเค
ไม่มีแล้วรอบนอกเราอะ
เล่นเลยบีทั้งเราเล่นเลย บีกูชิดคอกม้าบีกูชิดคอกม้า
เออ
เงียบก่อน
เฮ้ยอยู่บนหลังคาคอกม้าตัวนึงเป็ด
กูยิงได้
ยิงดิพี่
เฮ้ยไอ้ชิบเป็นมุมกูวะเป็นมุมกูเป็นมุมกู
เอาเลยพี่
เออ
บีมาอยู่ตรงกูบี
มีคนอยู่ข้างนอกคนนึงแล้วก็อยู่หลังคาคอกม้าคนนึง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วบีมาอยู่กูมาอยู่กูมึงมาอยู่กู กล่องบีมองไปที่กล่องมองไปที่กล่อง มันอยู่กล่อง
กล่องบนอ่ะนะ
ใช่
เดินซ่าจัดเลยเป็ด ฟังตามเสียงอยู่ น็อกข้างบน
ไหว
เพื่อนไงเพื่อนน็อกสอง
บีมาบีมา บีมาบีมาเดินมาเดินมา กองฟ้าก่อนกองฟ้าก่อนกองฟ้าก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์บีมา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  บีมาบีมาบีมา
มาด้วย
สามสาม
เอฟ ดับเบิลยู น็อกอยู่
เป็ดพี่ฉีกซ้ายออกข้างนอก
เอฟ ดับเบิลยูน็อกอยู่ เอฟ ดับเบิลยูน็อกอยู่บี
เฮ้ยบันได มีระเบิดปะ
พี่โดนหมดมา น็อกระเบียงสอง
ตัวเดียวบีตัวเดียวมาดิบีมาบีมา
น็อกระเบียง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 
ว้าว
สวยเพื่อน
มาก
สมาธิดีได้อยู่ปิดเกม คิวได้น้อย
ผมได้สี่ผมได้สี่
หกคิวเฮ้ยสวยสวยหกคิว
ไม่ไม่กูไอไอโบมีสาม
ไปเท่าไหร่เท่าไหร่เก้าสวยเพื่อนเทียบ
คิว